ครับสวัสดีนะครับ นี่ก็เห็นว่าวันนี้ก็ บิตคอยร่วงนะครับ ร่วงจาก 68 นะครับ ก็ลงมาที่ 60 นะครับ ทีนี้ก็ แนวรับนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ก็น่าจะอยู่ที่58มั้งฮะ58แถวนี้นะครับ หรือว่าอาจจะลงมาสัก 54 ก็ได้นะครับ หรือว่า 50 ก็ได้นะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับ BTC เนี่ยก็มองว่าทำ A แล้วก็ B แต่ว่ามันทะลุ New High ไปแล้วใช่ไหม ผมก็คิดว่าอาจจะไปทำ B ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยลง C BTC ยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับ ยังคิดว่าก็ <laughs> ยังทำเวฟ 3-4 นะครับ ฉะนั้นเมื่อเป็นเวฟ 3-4 ก็ยังจะบูลลิชต่อนะครับ แค่ตอนนี้ก็ ลงย่อมานะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ได้ ให้คนที่ มีบิตคอยน์10,000 ดอลลาร์หรือว่า 1,000 ดอลลาร์นะครับ ก็ ทำการรายงานด้วยนะครับ ทีนี้ก็ไปดูเหรียญอื่นกันนะครับ เหรียญที่คน ขอมานะครับ ก็มีเหรียญโซนะครับ เหรียญโซเนี่ยผมคิดว่าทำ12 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหรียญโซนี่ถ้าเกิดว่าไปดูที่ เว็บ Binance เนี่ยมันก็ ข้อมูลมันจะมีอยู่แค่นี้นะ ตอนแรกก็คิดว่าตรงนี้มันเป็น 12 นะครับ ทีนี้ก็ไปดูที่ FTX นะครับ ซึ่งเป็นเงินดอลลาร์เนี่ย เหรียญโซเนี่ย ก็มาทำ12 ตรงนี้นะครับ ก็ กราฟมันก็ไม่เหมือนกัน เห็นว่ากราฟของ FTX มันก็จะมากกว่านะ ทีนี้ก็ลองดูดิ ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบปีนะฮะทำ12อยู่เกือบปี ก็ลงมาตามเป้าเป๊ะนะครับ 88.7 ก็ตรงนี้ก็เป็น 12 แล้วนะครับ จากนั้นเมื่อเป็น 12 ก็ ไปทำ3นะครับ ก็ 12 นะครับ 3 4 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่า 3 จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูว่า 3 มันเป้ามันได้ไหม เป้าก็คิดว่าได้นะครับ ก็ไปทำ3ที่ ฟิโบ 1,100 ตรงนี้นะครับ เห็นว่าโซเนี่ยพอเป็นเวฟ5แล้วมันก็จะ ยามากนะ ตรงนี้มันเป็น 3 4 แล้วก็ 5 เป็น X10 ขึ้นไปนะครับ จากนั้นก็ทำ3 4 เสร็จแล้วก็ เป็น3 3 4 ของ 1 2 ตรงนี้นะ ก็ทำ A B C ตรงนี้จบแล้วเป็น C ยกนะครับ จากนั้นก็ ผมคิดว่าตรงนี้ขึ้นเวฟ5ไปแล้วนะ เวฟ5ของ 1 2 ตรงนี้นะ แล้วก็ทำเป็น 1 นะครับ 1 แล้วก็ลงมา A แล้วตรงนี้ก็ขึ้น B นะครับ แล้วก็ลง C นะครับ ลง C ตรงนี้เล่นยังไงนะครับ ก็ ต้องรอให้มันลงก่อนนะครับ เห็นว่า ถ้าเรามาดู ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเกิด Divergence ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้ก็ รอให้มันลงมาที่เป้าก่อนนะครับ ถามว่าเป้าตรงนี้สามารถที่จะผิดได้ไหมนะครับ สามารถที่จะผิดได้นะ ถ้าเกิดว่าเรา อ่านเว็บตรงนี้ผิดนะครับ ทีนี้ก็ เมื่อมีเป้าก็ต้องมีเป้าในการคัดลอใช่ไหม ก็คือตรงนี้มันเวฟมันสูงแล้ว เอาเวฟมันสูงแล้วมันก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามองว่าตรงนี้เป็น A ขึ้น B แล้วก็ลง C ใช่ไหม ลง C เนี่ยก็จะ น่าจะอยู่ประมาณนี้ ครับทีนี้ก็จุด cut loss อยู่ที่เท่าไหร่ก็อยู่ที่ 115.8 นะครับหรือว่าเอาเป็น 115 นะถ้าเกิดว่าลงมาจาก 115 แสดงว่ามันก็ไม่ใช่ 2 แล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา คิดว่าเป็น 2 แบบ running flat นะครับก็ น่าจะอยู่ประมาณ 187 ตรงนี้นะครับหรือว่า145 ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้ามองอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ มันไม่ใช่ 1 2 นะครับ แต่มันมาเป็น 5 ตรงนี้ได้ไหม ก็เป็น 1 2นี่มันก็ถ้าดูตามสเกลมันก็ถูกแล้วนะครับ แล้วถ้าไปดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงกับเว็บ 3 พอดีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น 5 ใช่ไหม เป็น 5 เสร็จก็ จากยอดนี้ถึงยอดนี้ก็ มี divergence นะครับ แล้วก็ คิดว่าตรงนี้น่าจะจบแล้ว แต่ว่ามันลงมาแล้วก็มันก็ขึ้นต่อไง ทีนี้ก็ พอลงมาเสร็จมันก็ขึ้นต่อ คิดว่าตรงนี้จะเป็น A B แล้วก็ C เป็นแบบ running flat เป็น 2 แบบ running flat นะครับ คิดว่าตรงนี้นะฮะ แต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงนะ ทีนี้เมื่อมันยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ก็ stop loss ที่ตรงไหนนะครับ stop loss ที่ 115 ตรงนี้นะครับ 115 ตรงนี้นะครับ หรือว่านะครับ เราจะเข้าตอนไหน เข้าตอนที่ ให้CDC ตรงนี้มันแดงก่อนนะคิดว่ามันลงใช่ไหมคิดว่ามันลงก็ให้มันแดงก่อน จากนั้นก็ รอให้ CDC มันเขียวแบบนี้ เขียวแบบนี้นะ ให้มันแดงเสร็จแล้วก็เขียวแล้วก็ เราก็ค่อยเข้านะครับ ซึ่งก็น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันลงมาที่เป้าแถวๆนี้ แล้วมันแดงใช่ไหม แล้วมันก็ ขึ้นไปเขียวแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะถูกแล้วนะครับ คือเป็นแบบ running flat 1 A B C ตรงนี้แล้วก็ไปต่อนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าดูจากตรงนี้เนี่ย ลงมานิดเดียวเองนะ 38 ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไป แสดงว่าตรงนี้น่าจะไปต่อนะครับ ต่อไปก็ มาดูเหรียญเกมกันบ้างนะครับเหรียญเกมตอนนี้นะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะจบรอบแล้ว โอเค คิดว่าเหรียญเกมก็น่าจะ1 2ตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำ3ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่รายวีคหน่อย นะครับถ้าเกิดว่าดูรายวีคนะฮะ เห็นว่ามันก็เกิด divergence ขึ้นอย่าง ชัดเจนแล้วนะ ทีนี้ก็ คนที่เข้าเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เข้าแล้วนะครับทีนี้ก็ มา รอรับดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าจะนับเวฟนะครับก็คิดว่าน่าจะจบ เวฟ5แล้วนะฮะ1 2 3 4 5ตรงนี้นะครับ แล้วก็จบแล้วครับ ทีนี้ เป้ามันรับแถวไหน เป้าแรกเลยนะครับที่จะรับก็คือ 63.6 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะรับนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ยผมจะปล่อยให้มันไหลลงมาก่อนนะครับ ยังไม่รีบซื้อนะครับถ้าให้เราไว้ CDC เขียวแล้วก็ ค่อยซื้อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาตามเป้าตรงนี้ เปอร์เซ็นต์การที่เราจะถูกมันหลอกเนี่ยมันก็จะน้อย นะครับถ้าเกิดว่าลงมา ถึงแถวๆ63แล้วตรงนี้ ถือว่าสวยแล้วนะครับแล้วทีนี้ก็ มันอาจจะถลายลงมาก็ได้แล้วมันอาจจะขึ้นไปก็ได้ตรงนั้นเราไม่รู้นะครับก็ค่อยไป ให้ CDC เขียวก่อนค่อยซื้อหรือว่าค่อยไปนับดูว่า มันครบ ABC หรือยังนะครับ ตรงนี้ก็ AXS ก็คิดว่าน่าจะหมดรอบแล้วนะครับ น่าจะหมดรอบแล้ว ทีนี้ก็ไปดูเหรียญ ที่วิเคราะห์กันไปเมื่อครั้งก่อนสักเหรียญนะครับ ก็อย่างเช่นเหรียญ LTC นะครับ ตรงนี้ก็ คิดว่าน่าจะขึ้น 1 2 ใช่ปะแล้วก็เป็น 1 2 แบบ running flat ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะลงมาสัก 200 นี่ครับ คิดว่านะ ส่วนเหรียญอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มีเหรียญเก่าก็ที่ บอกเอาไว้ครั้งก่อนมันน่าจะเป็น เหรียญขับนะครับเหรียญขับ ดูเหรียญชิปอะไร เหรียญชิปที่บอกเอาไว้ในคลิปก่อนก็ คิดว่าน่าจะลงใช่ไหมนี่ก็มันก็พยายามลงอยู่นะ คิดว่าจบแล้วเป็น 1 2 แต่ไม่รู้ว่าจะลงถึงไหนนะครับ แล้วก็มีเหรียญไทยอีกเหรียญหนึ่ง อ๋อ นี่เหรียญขับนะครับ คิดว่าทำลง A ขึ้น B แล้วก็ลง C อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ผมก็รับไม่หมดนะครับยังเหลืออีกหนึ่งไม้นะครับ เพราะคิดว่าจะรับเพราะว่าคิดว่าเหรียญนี้คงจะขึ้นต่อนะครับ แต่ก็ลองดูก่อนว่าจะลงมาถึง 35 ไหมนะครับ หรือว่าจะลงมาแค่นี้แค่ 46 ประมาณตรงนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ขอวิเคราะห์เหรียญเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ